กับท่านแรกนะครับ คุณอุทัยสิริสลุง6 เดือนต่อเนื่อง ไม่ธรรมดานะครับ สุดยอด ครับปรบมือ ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยนะครับ และท่านถัดไป ขอแสดงความยินดีกับคุณทัชชัยอภิสุข ป๋าทัศน์ของเรานะครับ อยู่ในคณะคีแมนนะครับ ก็สุดยอดนะครับ นักขายมือทอง <laughs> ขอถอดแมสครับ เดี๋ยวไม่หล่อครับถ่ายรูป โอเค ท่านนี้ไม่ได้มาครับ แต่ขอเสียงปรบมือให้กับคุณสุริยาภูทองครับ อันนี้ก็สุดยอด อันนี้ก็6 เดือนนะครับ6 เดือน และท่านต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณสนธิการสิริสลุง6 เดือนต่อเนื่อง สุดยอด ยินดีด้วยครับ และท่านต่อไปขอแสดงความยินดีกับคุณวรรณรัตน์ชูชื่น <laughs> เชิญเลยครับ สุดยอดครับ คนเก่งของเรา และท่านต่อไปนะครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณเสนอเมืองสลุง สุดยอดนะครับ และท่านต่อไป ขอแสดงความยินดีกับคุณเฉลียภูหลาง 6 เดือนแล้วนะครับ6 เดือนต่อเนื่องนะครับนี่ก็6 เดือนแล้วไม่ธรรมดานะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปปิดยอดนะ50 กว่าโลจำได้ ไปกลับ100 กว่าโลครับ สุดยอด และท่านต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับคุณชยากุลพยุงยา อันนี้เป็นเดือนแรกนะครับเริ่มสตาร์ทแล้วนะครับ เริ่มสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปรวมชุดหนึ่งชุดแรกก่อนนะครับเดี๋ยวขอปิดจอโอเคขยับมานะครับ มาข้างๆท่านประธานฝั่งนี้ครับมา ขยับมาขยับมาขยับมานิดนึงนี่ขยับมานิดนึง คุณอาแทรกขึ้นมาครับ <laughs> เดี๋ยวจะไม่เห็นโอเค ยิ้มยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวาน โอเคครับขอบคุณทั้งเจ็ดท่านนะครับอันนี้ชุดแรกนะครับ ต่อไปต่อไปต่อไป <laughs> ท่านต่อไปนะครับอันนี้ไม่ได้เดินทางมานะครับแต่ก็ขอเสียงปรบมือให้กับคุณวันเมธานะครับ อันนี้ก็รู้สึกน่าจะ6 เดือน6 เดือนใช่ไหม6 เดือนนะครับ และท่านต่อไปนะครับสาวชุดแดงนะครับคุณพัฒสามนวรลักษณ์พรพันธ์6 เดือนต่อเนื่องเช่นกันนะครับ สาวธัญญะของเรานะครับวันนี้ชุดแดงสดใส ธีมตรุษจีน โอเคครับและท่านต่อไปขอแสดงความยินดีกับคุณสมิตาสลุงยู โอ้โห กองเชียร์เยอะนะครับคนนี้กองเชียร์เยอะนะครับ <laughs> เดี๋ยวอยู่ก่อนครับเดี๋ยวยืนรอฝั่งนู้นกันครับเดี๋ยวถ่ายรูปรวม และท่านต่อไป ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอุดมสิงห์เหลือ อโยธยาปรมาลาภา โอ้โหมาธีมเขียวแดงนะวันนี้เขียวแดงสดใสมาก สุดยอดยินดีด้วยครับและท่านต่อไปขอแสดงความยินดีกับคุณสมจิตทัพหง6 เดือนต่อเนื่อง สุดยอดสุดยอด และท่านต่อไปนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณพรรัตน์จุนมีสมบูรณ์
เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง ลด ลดลดเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
และท่านต่อไปนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณกิติพัฒน์เสรีหิรัญชัยกุล กองเชียร์เยอะเช่นกันนะครับคนนี้ เอ๊ะเสียงกรี๊ดจะเยอะเป็นพิเศษ โอเคนะครับและอีกท่านหนึ่งนะครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณพรชัยพันธ์สุวรรณ ยินดีด้วยครับนะครับพี่พรชัยเริ่มสตาร์ทแล้วนะครับเริ่มสตาร์ทแล้ว นะครับเดี๋ยวถ่ายรวมครับถ่ายรวมนะครับมาขยับมาตรงกลางเวทีเลยครับขยับมาตรงกลางถ่ายรวมนะครับ สวยงามครับสวยงาม ยิ้มหวานหวาน โอเคครับขอบคุณทุกท่านครับ สุดยอดนะครับ ขยับขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือระดับ 5,000 PV นะครับ 5,000 PV นี้ อันนี้ไม่ได้เดินทางมารับนะครับแต่ก็6 เดือนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณประนอมเจริญสลุงครับ แล้วก็คุณธนิดาภูพัฒนตการนะครับไม่ได้มานะครับก็ได้ด้วยนะครับ นะครับ และขยับขึ้นมานะครับต่อไประดับ 10,000 PV ขึ้นแล้วนะครับ ท่านแรกนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มานะไม่ได้มานะครับแต่ขอเสียงปรบมือครับคุณอุทัยวิลาวัน แล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้มานะครับอยู่ตรังนะครับ คุณอาลัยชิพิทักษ์นะครับพี่ตุ๊กของเรา แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับติดภารกิจไม่ได้มาท่านร้อยตำรวจเอกฉลองอิ่มมากอันนี้ก็6 เดือนเหมือนกันนะครับ6 เดือน และอันนี้ก็ไม่ได้มานะครับ คุณนันทนามงคลสุขนะครับคนนี้ 16,000 กว่า PV นะครับ6 เดือนต่อเนื่องเช่นกันเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าหมื่นนะครับคนนี้ และท่านต่อไป มาครับอยู่ในงานนี้ 15,000 คะแนนนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับดร.พรพิสุทธิ์เจริญวงศ์ ตื่นเต้น ได้เยอะก็จะมีปัญหานะครับอย่างเงี้ยในการถือรางวัลเราได้เยอะ เยอะกล่อง นะครับเพราะ 15,000 คะแนนก็กาแฟ3 กล่องเลยนะครับ3 กล่อง สุดยอด อันนี้ต้องถ่ายเดียวไหมมีคนเดียว ถ่ายเดียวถ่ายเดียวดร.เดี๋ยวขอถ่ายตรงกลางเดี๋ยวผมปิดทีนี้ อันนี้ไม่มีใครแย่งคิวถ่ายเดี่ยวเลย มาขึ้นมายืนพูดท่านประธานครับ ทำยาวๆครับลุ้นต่อไปทำให้ครบ1 ปีเลยนะครับ1 ปีนะครับ1 ปีท่านจะมีรางวัลพิเศษ ที่ใหญ่ขึ้นนะ ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับยินดีด้วย อุ้ย นั่นอาจารย์บัวซีนโอ้โหนี่คัดมาดอกสวยๆนะครับดอกตุ้มๆสวยๆดอกใหญ่ๆเลยนะครับ สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด ขอมอบดอกไม้ในสวน ยกมือขึ้นครับยกมือถ่ายรวมกันทั้งหมดทองรวยทองมิตรทองรวยทองมิตรทองรวยเย้